ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอากาศยาน เทคโนโลยีทางทหารและวิศวกรรมอวกาศจากทั่วโลก มิกอยานมิกลบยี่สิบเก้า มิคอยาน เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเก้า เป็นเครื่องบินขับไล่แบบอเนกประสงค์ที่ทรงพลังซึ่งพัฒนาขึ้นโดยสหภาพโซเวียตตั้งแต่ปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถด้านการรบทางอากาศจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า แม้ว่าจะถือกำเนิดขึ้นในยุคสงครามเย็นแต่มิกลบยี่สิบเก้า ก็ได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เรดาร์อาวุธ และประสิทธิภาพการรอดชีวิตในการรบ โครงสร้างของเครื่องบินยังคงใกล้เคียงกับรุ่นดั้งเดิมแต่มีการเสริมความแข็งแรงและใช้วัสดุผสมสมัยใหม่เพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มคุณสมบัติการพรางตัว เครื่องยนต์ อาร์ ดี สามสิบสาม ก็ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ปล่อยควันน้อยลงและลดสัญญาณอินฟราเรดทำให้มีแรงขับเพิ่มขึ้นและมีระยะปฏิบัติการที่ไกลขึ้น ห้องนักบินเปลี่ยนจากระบบอนาล็อกมาเป็นดิจิทัลโดยสมบูรณ์ มีหน้าจอแสดงผลหลายหน้าจอระบบควบคุม เอช โอ ที เอ เอส Hand on Throttle and Stick และระบบเล็งติดหมวกนักบินช่วยให้การควบคุมง่ายขึ้นและเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจยุคใหม่ นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์กับฐานภาคพื้นหรือเครื่องบินลำอื่นได้ด้วย เรดาร์ซูมมีแบบแพร่กระจายสัญญาณสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายหลายเป้าหมายพร้อมกัน ทำงานได้ในโหมด look down shoot down ซึ่งเหมาะกับภารกิจทั้งในอากาศและโจมตีภาคพื้น พร้อมระบบป้องกันอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตจากการถูกโจมตี ในด้านอาวุธมิกลบยี่สิบเก้า สามารถติดตั้งจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศแบบ อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด และ อาร์ เจ็ดสิบสาม รวมถึงอาวุธนำวิถีโจมตีภาคพื้น เช่น เค เอช ยี่สิบเก้า เค เอช สามสิบเอ็ด หรือระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์รุ่นใหม่ยังสามารถใช้อาวุธแบบตะวันตกได้ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการรบปืนใหญ่อากาศ จี เอส เอช สามสิบถึงหนึ่ง ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ก็ยังคงเป็นอาวุธที่มีพลังทำลายสูงในระยะประชิด ความคล่องตัวของเครื่องบินยังคงเป็นจุดแข็งที่โดดเด่น การตอบสนองต่อการควบคุมอย่างรวดเร็วและสามารถบินที่มุมโจมตีสูงได้ ทำให้ได้เปรียบในการรบระยะประชิด ระบบควบคุมแบบ Fly by Wire ที่ติดตั้งในรุ่นใหม่ทำให้การควบคุมแม่นยำและปลอดภัยยิ่งขึ้น หลายประเทศทั่วโลกยังคงใช้มิกลบยี่สิบเก้า อยู่ไม่ว่าจะในยุโรปตะวันออกเอเชียแอฟริกาหรืออเมริกาใต้โดยแต่ละประเทศมักจะมีการปรับแต่งระบบภายในให้เหมาะสมกับความต้องการของตนเอง รัสเซียยังคงเป็นผู้สนับสนุนหลักในการซ่อมบำรุง อัปเกรดและฝึกนักบิน ในปี สองพันยี่สิบห้า มิกลบยี่สิบเก้า ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรุ่นเก่า แต่เป็นแพลตฟอร์มที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายทั้งสกัดกั้น รักษาความมั่นคงทางอากาศและโจมตีเป้าหมายภาคพื้นสามารถใช้งานได้ทั้งในสงครามแบบทั่วไปและการปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้าย มิกลบยี่สิบเก้า ยังถูกใช้เป็นเครื่องฝึกในโครงการต่างๆ รวมถึงเป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างนักบินรุ่นเก่ากับเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ด้วยการใช้ระบบจำลองการบินและเครื่องมือฝึกขั้นสูง อีกหนึ่งการพัฒนาในช่วงหลังคือระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และระบบนำทางผ่านดาวเทียมทำให้ MiG ยี่สิบเก้า สามารถปฏิบัติการร่วมกับพันธมิตรในระดับนานาชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่าการบำรุงรักษาจะเคยเป็นข้อจำกัด แต่รุ่นใหม่ได้ปรับปรุงให้สามารถบำรุงรักษาได้ง่ายขึ้นด้วยระบบตรวจสอบสภาพการใช้งาน เอช ยู เอ็ม เอส และซอฟต์แวร์สนับสนุนการซ่อมบำรุงที่ช่วยลดเวลาในการจัดเตรียมเครื่องบินให้พร้อมปฏิบัติการ ในโลกยุคใหม่ที่การรบพึ่งพาข้อมูล มิกยี่สิบเก้า ได้ถูกปรับให้สามารถทำงานในรูปแบบสงครามเครือข่ายได้ สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างเครื่องบินและฐานบัญชาได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งมีความสำคัญต่อยุทธศาสตร์ทางทหารในปัจจุบัน แม้จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนแต่ มิกยี่สิบเก้า ก็ยังคงเป็นเครื่องบินที่น่าเกรงขามด้วยสมรรถนะการบินสูง ความยืดหยุ่นในการใช้งานและค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการที่ต่ำกว่ารุ่นใหม่อย่างมาก หลายประเทศยังคงลงทุนกับ มิกยี่สิบเก้า เนื่องจากเป็นเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพดี ใช้งานได้จริงและตอบโจทย์ด้านงบประมาณถือเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าสำหรับกองทัพที่ต้องการสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและความประหยัด ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้เกี่ยวกับความสามารถของ มิกยี่สิบเก้า ในปี สองพันยี่สิบห้า หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้และอยากติดตามสาระเกี่ยวกับอากาศยานและยุทโธปกรณ์ทางทหารเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆในอนาคต